สนับสนุนโดยซิมอินเตอร์จาก True Move ก๊อกน้ำซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม ขนาดใหม่ใหญ่ไหลแรง
โอ้โหระวังจ้ะระวังจ้ะ เออ เดี๋ยว โอ้
โอ๊ย
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีค่ะ หิวน้ำจังเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะเดี๋ยวให้นะ นี่นะ
ไม่เย็นนะคะ ขอแบบเย็นได้ไหมคะน้ำแข็งก้อนกลมไม่เอาก้อนเหลี่ยมนะคะ
อ๋อโอเคจ้ะ มาจ้ะ น้ำเย็นเลยทีนี้
อืม
อะไรคะ
เสียวฟันน่ะ
อุ้ยเอาเดี๋ยวเอาแข็งออกหน่อยเอาแข็งออกหน่อย ออกแล้วจ้ะออกแล้วจ้ะ อีกทีนะ
อืม ตอนนี้ลิสารู้สึกว่าลิสาหิวอ่ะ
กินอะไรจ๊ะกินอะไร
อืมอยากกินหูฉลามอะค่ะ
โอ้ตายละ โอ้ เออ
เป็นอะไรอะคะ
ไม่รู้จ้ะพี่คลื่นไส้จังเลยอะ
แพ้หูฉลามอะคะ
ยังไม่ได้กินเลยจ้ะ
หิวแล้วอะ
กินอะไรจ้ะกินอะไร
ลิสาหิวแล้วอะค่ะ ไม่อยากกินเลยอะค่ะ
อ่ะ จ้ะ มาอีกแล้ว
พี่บอกอ้วกถึงพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะ
เกิดจ้ะ อ้าว
โอ๊ยร้อนอะ
มาจ้ะมาจ้ะ
ลิสาอยากได้ผ้าห่มของลิสาที่อยู่ตรงนู้นนะคะ
นวดนะ นี่นะ
คิตตี้มันกลับหัวค่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แพ้เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ๊ยโอ๊ ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย แพรเป็นไรอ่ะ
ลูก
ลูกเป็นไรอ่ะ
ลูกดิ้นนะ
แล้วทำไมเจ็บเหรอ
ไม่มีแผลดีใจอ่ะ
โอ้โหดีใจร้องสลั่นบ้านเลยตกใจหมดเลย
ไม่เกดดูแพ้
เอ้าโอ้ขอโทษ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  โอ้ กินน้ำ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน อ๋อ ทำไมนะ
น้ำมันไม่เย็นนะไม่กินฮะ
น้ำไม่เย็นงั้นเดี๋ยวตากแดดแป๊บนึงแล้วกัน
ไม่กิน
อ๋อผลไม้ เอาก่อน
โอ๊ยมันไม่ใช่มะม่วงนะ
อ้าวมะม่วงโอ้นี่ตั้งแต่ท้องนี่นะเปลี่ยนจากแพรวาสุดโหดกลายเป็นแพรวาขี้แยเลยนะ อ่ะ
โอ๊ยมันไม่เปรี้ยวเลยอะพี่กินอยากกินแซนด์วิชอะ
แซนด์วิชอยู่ไหนแซนด์วิชอยู่ไหนอะ
เฮ้ยลูกเด็กอีกแล้ว
ครับเดียวนะครับอ้าวโอเค แซนด์วิชไม่เอาไส้กรอกไปก่อนแล้วกันกินดูก่อนกินดูก่อน เอาอ้วกอีกโอ้โห
ของแซนด์วิชอะ
เอานี่หมดอีกครั้ง
เอาแซนด์วิช
แซนด์วิชครับ
อุ้ยมันไม่ร้อน
ไม่มีเอาชมพู่ไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยเอาไม่ป้อนพี่เกดไม่ป้อน
ครับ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  ครับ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 
นวดหน่อยมั้ยอ่ะ
กินไปด้วยครับกินด้วยครับ
ว่าหลัง นวดดีๆพี่เกดนวดไม่ดีเลย แย่งมาทำไม
ขอโทษมันเหนื่อย
ขอดื่มให้กับสมาชิกใหม่ของเรา
ดีใจด้วยค่ะ ตามสบายนะลูก ไปเลยจ้าหนูลิสาเชิญค่ะลูก เชิญเลยค่ะ
คิดว่าเป็นบ้านคุณนายดุจดาวก็แล้วกัน
ไม่ต้องคิดบ้านจริง
โอ๊ย อ้าว
ระวังระวัง ช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเลยนะเนี่ย ตามตำราเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าแม่ดูมีน้ำมีนวลเนี่ยจะได้ลูกสาวนะ
ก็ดีสิคะแพรเนี่ยอยากได้ลูกสาวจะได้ตามอ้อนพ่อไงพี่ลิสาล่ะคะ
พี่เหรอ จริงๆแล้วยังไงก็ได้อะแต่ถ้าเป็นลูกชายแล้วอะ คงจะร่วมมือกับเขากวนประสาทพี่น่าดู
สาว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 อาหารได้หรือยังถ้าได้แล้วก็กลับมานั่งที่โต๊ะหนุ่มๆด้วยหนุ่มๆมาเชิญที่โต๊ะเชิญที่โต๊ะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อย มาสปีดกันหน่อย
สปิดไปเรือเหรอคะ
กาจ้ะ ในฐานะที่คุณนายดุจดาวเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นว่าที่คุณย่าก็ขอเชิญกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อย
แม่ถูกมัดมือชก <laughs> เอาละค่ะก็นับเป็น นิมิตใหม่ดีก็แล้วกันนะคะเฮียเพราะว่า ลูกของเราก็กำลังจะเกิดหลานมาให้เราเฮียก็จะเป็นคุณปู่
ใช่
คุณย่าแต่ดิฉันก็จะดำรงความเป็นพี่
<laughs> คุณน่ะเป็นคุณย่าเป็นคุณยายผมเป็นคุณปู่
โอ๊ ยตายแล้ว ไม่คิดว่าจะแก่ขนาดนี้ <laughs> ค่ะยังไงก็แล้วแต่ขอให้หลานเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็รวมพวกเราด้วยทั้งหมดดีไหมคะ
ดีมากใจโย
ชัยโย ค่ะ
พูดดีมากพูดดีมากมาเอาแก้มมากระแทกกัน
เสีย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 หนี
เสื้อนี่เสื้อนี่
เสียเสียหนีเสียเสียหนีห้าวผู้เห่ากันไปกำเพย
กันไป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  เอาละในเมื่อคุณย่าพูดไปแล้วต่อไปก็ว่าที่คุณยายพูดบ้าง
มา ยินดีค่ะกับคุณยาย
เชิญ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 
นะแก้วนะ
นอกจากลูกๆทั้ง4คนจะต้องดูแลสุขภาพกายแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพใจด้วยถ้าพ่อแม่มีความสุขลูกในท้องก็จะมีความสุขนะลูก
ค่ะ เย้
เอาละในเมื่อว่าที่คุณยายกล่าวจบแล้วก็ทางนี้ถึงผมบ้างแล้วขออนุญาต <coughs> กล่าวสุนทรพจน์
ป๋าผมครับป๋าผม
เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ฉันจะได้เตรียมใจ
ยุยชิงอิ่วยุยกุย
โอ้ยเดี๋ยวนะป๋าครับแปลไม่ออกครับป๋า
อย่างนี้กันก็ ก่อนอื่นนะผมก็ขออวยพรขอให้ผมได้สมหวังมีคู่กับเขาบ้าง
คู่อะไรคะ
<laughs> ขอกล่าวแสดงความยินดีผมน่ะดีใจมากโดยเฉพาะวันนี้ได้มาร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าทุกคนในบ้านของคุณนายดุจดาวนับจากนี้ไปก็จะไม่มีสมญานามว่าคุณนายดุจเกลืออีกต่อไปแล้ว
แล้วแรง
เพราะว่าจะมีแต่สมญานามว่า คุณนายดุจนางฟ้าแทน
โอ้ยตายตายตาย โอ้ยตายแล้วแม่เขิน
นะสุดท้ายนะครับมันก็น่าดีใจที่ทุกคนนี่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันผมก็ขอภาวนาให้พิลิสาเนี่ยได้ลูกชายแล้วก็แพรวาได้ลูกสาวด้วยนะครับ
แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
เอ้าไม่งั้นมันจะมีวุ่นนักรักข้างตลาดภาค2เหรอพี่งั้นชนหน่อยครับ
ถูกใจมากถูกใจมากเชิญเชิญเชิญ
โอ้ยหลังดัง
ใจ โย การรับประทานอาหารได้แล้ว
นี่ฉลองปิดเทอมกินแซลมอนกัน กิน กิน
เอกอาก็จะ กิน เอา นะ กินกันไปยันเปิดเทอมเลยแล้วกัน KFC แซลมอนเล่นเส้นใหม่ แซลมอนคัดพิเศษเคล้าสปาเกตตี้ครีม